วันนี้วันที่28เดือน5ปี68เป็นวันที่28ที่ข้าพเจ้าหนังสาวสารคุณ์งาซ้อขัดหัวไอเสียงสดใสให้อายพระสุดพร้อมและเมนต์างต่างถวายเป็นพุทธวิชาธรรมวิชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแใ่ครูอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าตรงต้องมั Kung ่นมีสติเหลือกายมีสัมผัสเท่าจทีในกคละพยายามชนะในบุสวนอย่างตัวเลื่อกเถิดบทที่หนึ่งบทกลาวพระนัตต่อไปอรหังสัมมาสัมพุทโธพระครวัตผู้ถังพระวันตังอภิวาเทมิ ขวาคาโตภคว,วาตาธรรมโมธรรมังนธมสามิสุปฏิปันโนภควโตเสวกสังโฆสังฆังธรมสามิ บทที่สองบทปูชาพระพุทธพิฆานศระหังสัมมาสัมพุทโธสุจีรังค์ปุิพุโตคุเนหิตธรรมมาทโรธานิปารามิหิจาริสติยะวชีวังอรหังพุทธังธทำมังสังฆังสารนักโตผู้เชี่มิรัตนาตยังธทำมังจารามิโสธินาบทที่สามบทสวดหนุ่มเทวดาสมันตาจักกะไรสุอัตตาชะกันตุเทวดาสัทธาทำมังมุนิณัชันสะสุนันโตสังฆ้มุขทางสเกกามีจจรุเปสีเนรละคเตจันตลิเขวิมานีที่เปรเทจะคามหตรู้ว่าขันเอเกหะยววะหุขิเขี่ยเตยผู้มาเจร ยัขันทาพนาคอีิทันตาสันติเกยังมือจันลังสะทรวิสุกรรตัวทาระนาสนากรโยังะนตาธ่ระนาสนากรโหยังะนตาท่ามระนาสนากรโยังะนตาบทที่8บทบทที่สี่บทส่วนปุมณธาคคณนากรรมการน้มุตตะสาภควะตโตราหะโตสมมาสัมพุทธะน้มุตตะสาภควะตโตราหะโตสมมาสัมพุทธะน้มุตตะสาภควัตโตราหะโตสมาสัมพุทธะบทที่หบทสวดแต่สัมคุณมนปะทาบทังสานังขชามีธรมังสานังขาชามีสังฆสานังขามี ทุเตียมปีผูทังสานังขจามีทุเตรียมปีทำาสานังขจามีทุเตีมปีสังฆสานังขจามีตดเตรียมปีผู้ังสานังขจชามีตัเตรียมปีทมังสานังขจามีตเตรียมปีสังขานังขจามีบทที่หกบทสวอสัจจคติยถานาทีเมสยยงนอนยังพุทโเมสานังวังอินเสจเชนสที่หุตุสปทา นาที่มีแสงอนัาธมมสารนังเอเตนัสตเชนาสทีมีหัตุสถะานาที่มีแสงอนาธมสานังลังเอเตนัสตเชนาสที่มีหัตะานที่แบทนามัสการสิทธิคาถาโยจากผู้มามหมาลาปัทโนาสามังาอโทสุกตุวิมุโตมาลเซนาปสาวินโมจจยันโตปเสิกเขมังนาตังวิเดยยังพุดถังโลันตังศิลสารมามิลูกษัตริ์นาทจาวินายักษ์กษัต สัตยาสัตยาสิทต e e ุสัพันตะลยอาตวินาสเมตุธรรมราชิโอวิหาตาสัสตุสัเสสิโลกัสาวิมุสสะบักขังนิยานิโกธรรมราชาทะลีสัตวะโหสันติเกโลสุสีโนสะมะธรรมังวลันตังสิลาสานมามิมุขปะราทังปาราลัง อุปสรนคตถาหัง no ตันเตชะสติชะสิหโตสะพันตรายาตเวเมนสเวนตุสะทามาเสนาสนันรูโยหหัลูกสรพระพุทธเจ้าตตาสโตสุญยังสิทิโกนาโชโกจะสวะขาโตทิฐะตาชะตามังวิตังหะกุลติสังขะวาลันตังเสือนสัตว์ามีพุทธานุพุทธังสุนันเสลาทิถิงตันเตชะสติชะสิหโตสะพันตรายาตนาสเวนตุบทิฆาบทศนโมอาลหะคะ้าอาลโมอรลหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาเฮชิโนนาโมอุปมารดธรรมะ สวาสดคะตัสัสวดเตนิธานโมมหาสังสาปิวิสุทธิธาเสถิโนมนโมอมัตลายาสัตถะรัตนายาสะสาธุการนโมอุมากาติตัสตัสาวะยูสยาปินโมกาลปะหวยนาชข้ันตุปะดุหขาอะนโมกาลุนาภาเวนะสวติหุตุสุปะทานโมกาลสาเตเสนามะหิติหุมิเตชวา บทสวดที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกาสมัยอย่างพระกวัตเกศวิหารติกปิวทุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเขนะสัตทิงปจัมเตหิพิคุสัตติหิสัพเพหิละวะอรหันเตหิสหายิจัลุหะตุหิเทวตายผู้เยนาวันนิปฏิตาโหติพระกวัตังสัสนายาพิคุสังกจ่าอาทะโคจตุนังสุทธาเอกานังเอวะเทวนาเอตตะเท้าศิเอยังเาโคสักพระกวาเอกเกสุวิหารติกปิวทุสมิง มหาวันนี้มหาต,ตาพิคุูสังเคนะสสิงมันจะมาแกให้พี่คุสสตเให้สเพให้วรรหัตเตห สาหิจารโหธาตุหิเทวตายภูเยนาสันเทวิตาโหติภควันตังสัสนียพิคุสังกัจญานุนาเมยปิเนนะภะคะวาเตนุประสงเอาไปใหนะอุปนิสังกัตตวพุนตูปัสิกเกมติขัสสะปัสยามติอัลโคตาเทวตาสัยปิมาลาภะละวะพุนิโสสัมาธิตังวาภาสสัปสัเลียปัสสิตังวาภาสสตปมิเชียเอวะเมวะเทวิสุเทวิสุอะระหันตหิตาภควันตุปุระตุปะระหังสุอะระโคตาเทวตาภควตาอพิวะเตเทวิอิกุมันตังอนังสุ ี่กัรรทัี่ตโคเอกาเทวตาปควนโตสติเกอมังคตังอิสิมาสโยบสมเเทวกยาสมานคตาอาคัมตมหิมังังมสิมวิยสุปวกเชสักติอาคตคตางอวาวโตสตเเกัตาอัมังคังอวสิตาลาภิโขบสมทัสมตังอคัตโนีมังังสุสาวันยวะเมตานิขาเัตตาอาคัมตีขันตังอติมโคอปราเทวตารานกตาติหีมังวสาิเกอมักตาอา เชตวอีหลังเชตวะปัลิขังอินทักิลังโอหัดจนน้ำไม่ชาต่หันติสุเมมาลาสักุมาตาสุทันตาสุสุนกระที่อะไรข้ออปาลาเทวตาปะกฏโตสัติเกมังคังอาภาสีเจเกติพุธานักต้าเสินนาเตฆมิสันติอปายภุนิปัยาหามนุสังเทหังเทวากายังพูเลสันติติอธากขบักขภิขวามันเต่สิเยภูเยนาภิกขเวทัสสุโลกาธุสุเทวตาสันนิปติจาโหติอตาขะตัง สาสนัยอภิคุสงขจัเยปิเตภิคุเอเฮสุอติมตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเทสัมปติโคตานังเอตระโลุยเทวตาสัญญิเวตาเฮสุเสยหาภิไมหังอรหันเตหิเยปิเตภิคุเอหิสติตาเตมกุตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเทสัมปติโคตานังเอตัปลามะลวะเทวตาสัญญิเวตาภูวิสติเศยหาภิไมหังอรหันเตหิอจิเคสุเมภิคุยเทวะกายานังนรรมมิ ยตเอิสมิพิคุเอเทวาก็ยานังน้มัมิเทฮิสมิพิคุเอเทวาก็ยานังน้มังมิเสงสุนทะสัทุกังมานาสิโกรธาพระริสมิติเอวามาเตติคู่พิโกรันโตบัญจะโสสุงฤทธ์พระกวาเอตตะทวจะสิโลกัมมโนกัสมิอราภุมมานธาสิตายาสิตายขิยกาพลังวะหิสัตตาสมาหิตาภูทริวัสันลีนาอุมาหักสาวุโนอุตตมันนาสาพุทธาวินาปัสนวิราวิเล พิญโยปตรเนาตวานันกับเปรววทวีตาตัวที่ท่าส่าวเกสนลเตธิวกายาภิกัตเตวิชาณาัิโคแตอาจจปมกลุกศิาวิสาสนนังเตยสัมบลหุยานังอัมสาสสนนังภิเกสตัมมดุงสหัสังสหัตลิ สตังเอเกสหัสันังอัมุงสัสสละมลคุงอภิเกสตัมเมลคุงที่พระภูระาอุกตจัสมภังนภิยะโอวักินันนจักุมาตโตมันติยตาหาสวะเกสสันเทระเตเทวะกายะอภิกันตาเตวิชานาระภิกุเยโวหังกิตาอิเตมิกิลาหิอนุปัจจพุทธาาวายะขาพุมักะปิโลวัฏวะอิทิมนตุชุติมนตูอนามาตุยาสัสสิมังบุญธรมนาอภิกรรมุขุภณาสังคติัง สหเหตุมวตายขนัตโนอิิมตุชุติมตนาตยัสุโนมุมนาภิกขมุขนัสทินัสาตตะคิรติคิสสัยนาคนนตโตนอิธิมตชุติมตนาตยัสุโนมุมนาภิกขมุขนัสติัอิเจเตโลสหสายขะนัตโนอิธิมตุชุติมตนาตยัสุโนมุมนาภิกัมุกขนัสติัวนัง เวสาัมิตาปัญจสตัยนะค่ะนานาตัวนุอิทิมาโติติมโตวนาตัวยาสสโนมุทำมนาอภิกรรมุพิกราสมิติมลังภูมิโลลอราชกษิโกเวบุราสเวสนางปิญญาังสหัสสังนะนังปรุปสติภูมิพลโอราชกษิโกรบกษาสมิติคุณาปุรานิสังราชาตาถูกภาษาสติค่ะนามอธิปดิมมหาราชแอสิโซปุตตะสสะพะวุอินทมนามาคัสลายทิมตโตชิติมโตวนาตัวยาสสโนมุทำมนาอภิกรรมุพิกราสมิติมลัง ขักคินันจะที่สังฆาชาวิรุฬหบสสสติหุ่งผนังอธิปติมหาราชเสศสิโสอุตตสสะพาวอนดามนามหาสัพลาอิธิมันโตชุติมันโตวนาโอโตยอาสัศนูมุาบนาอภิกรรมุงรกรังสมิติวนังปัะชิมาที่สังฆาชาวิรุฬบคุปัสสสตินุ่งผนังอธิปติมหาราชเสศสิโสอุตตสสะพาวอนดามนามหาสัพลาอิธิมันโตชุติมันโตวนาโอโตยอาสัศนูมุาบนาอภิกรรมุงรกรังสมิติวนัง ผุตตัที่สังราชากุลประศรีสตินัหนางอทีปฏิมหาราชแหฮสสิโสอุผูตสาพโอินทมนามหาสมลาอิทีิมันโตชุติมันโตวันนั้นโตยัสสนนมุามันอาภิกมุขุคนาสุิติวังปูมาที่สังราชโธรกินานนเาวห้กโก้ปชิมินาวบอโคกูโลแต่ละที่สั่งแต่ตลเตมหันชาสมันตาจตุตลอิที่สัลงศะสนามานางสูวันนี้กับปิละวัเวเต่สังมโยทาษาคัให้กกติยาทาทา ไมหค่ะกูเวนทุเวนทุวิภูจะวิทุตัวสหกาตันธนกามาเสทจากินุมัทุนิมัทุจาปนาโทอมเมโยจ่าเทวสุโตจะมัตตฤติเตตเสนโนนะคันโพนโลจะกนโสโพอาคูบัญจากิโพจิวติมปุรุสือว่าจะสายเตจะนะจลาโนคาธาอาชุพิมุธธมนาภิกขุภูมิภราสังพิินางอาถาคูสาภผู้นาคาสเวสห์หาตันกากาภะลาระอาคูปยัคาสายยปิฏิ ดับมนาาตถาจะอากูอะสิโนอละวัโนมหานกสุปะคาสุวินติงยนาคาลาเชสหัสาราติท่พาทิชาประสิกุชชเวียาสาเตโยวรปชาสีราสุปนันติสิสมัมังขยันตถาราชาสิอุปบานาภูขมังกสุพุทโธสันหิวจหิอุปวยันตานาคาสุปนันิธรรมุพุธังชิตาวชราหิเทนะสัมุุธังอสุลัตาอัตโลวตนะเเต อธิมตยัสสินโมขาักันชามาพิสมาอสุรธนาเิกษาเวปจิติสุจิตจักบาลาโทนาจิสหสันดสุภิปุตนาสุเพนโรจนามกัสนาหิตลาสันเสนัณฑเราหุัว่าคมตัวทันทีพันตัเตพิคูณังสมิตินังอาปุจัทวีปวีจักเตโชยโยตถาขมุวรุนาวรุมาเทวา อมวเจาสัสหะไม่แตกลุ่นักเอกากรวยัเศรนรเเสัทากายสเินันนาเวิน้อยทีมันตัชติมตัวนาตัวยาสสนุวนาภิกขุกุรุสมุติมาเวนทูจเสมัยพะีจัสมาจะดเวนนาจัณทุปนิสัทธิวจัณฑาวรุปภุรกิตาสุริสุปนิสัทธิวจัณฑรามคุภุรกิตาในขันธนี้ภุรกิตวะคุณวนากาวสุนาวเสตโท โสภาคเป็นโทเเสาสาธกายาสภะานาตอินอิทิมตุชุดเดันโตนาตัวยาสโนมวนาวนาอภิกรรมคืกนัสมิตินังอัถคูสหผู้เทวชมันเิขาวะอธิลิกาจริชาจาอุปนวาสิโนวาลุณาสหธรรมจาตินาจเดชะกาสุเลลุจิละคูอวะเสทะเขาสาธกายาสภะตานาตัวอินอิทิมตุชุดเดัมโนาตัวยาสโนมนาวนาอภิกรรมกนสมิตินัง สมนามหาสมนามนุสามนุสสุตมากิทาปุสิกาอากูอูโนสกาอาูไรโยเรวายตรสินงปะละคามหาปะละคาเทอาคูเทวายัสสินงุะเสดฮาสัทธกายาสะเพนะลาโตยินโนอิทิมโตชุดิมโตนาโตยาสสนงหาวนาพิกโมหุกนสุติวนังลูกากรลุนมหารุณาอูเวสาสัตะอุทกยะหาปะมขาอาคูเทวาวิจักขนา สหามัญชาตาลาชาวิสกัยาสัิโนอัฏนยังอาาจุโนอยู่ทีสาวิสติรเศรตสาสถากยาสเพนนานาตวิโนอิทธ an ิมต oh ุสติมตโนาตยาสตุมวราณาพิกมุกขันสุติมนังเขมิสตายุตที่ใจมาอาขจกายาสสินโงอภิตการมาเสราชติธรรตาสวานิมลติโนอาขอาคูอาขาคูนิมิตาทัศเสรสถกยาสเพนนานาตวินโน อิติมโตชติมันโตนตัวยสนมมันาพิมุกกตินงสัตเตเทวานิคยสัเพนนาตวินโนนมยอคชุ่มเยจันเนเสหาพระรูามักิลังอุทกิมาสวทัเกมุมตลังนัขาจาสิตาสุภมลภัตโจัปาจิมสาสันังกุมาติสจาสุะคสมติโกนงสหภาพมลกนังมหาสาิลาิ อุปบรณโนชุดติมันโตพิสมะกโยเะลสโสทนอกสารคูบัญจสโวติโนเตสัจจามโตอาคาปะริตโตปวาริโตเตสภัยยะพิเกเตตเทเทวิสภามเกเมาลาเสนาภิกมีปัญญกาสะหาบุธิย่างเอถะคนะัถะรเณะปัะมุสมาตาวาระบาวอมุจิถะกุจินางอิติจิถะมาเสโนกสหแตะสปติย์เปนิหารธรรมะจะา สารังกตนาเพลระวังยถาว่าบุสกเบโคใสนยัโจสุิกราสปรช่สติสังกุโสัจัะวเสสนาสภิเมียาะกิตานจคุมาตโตเป็นติราสวกิสเนีรเตธมนสนาอภิกันตาเตวิชาภิโตาจับปมก็ลงสุดท้าพุทธาศาสนาคุยลาและปื่อข้ามุ่งเลสังละมิชยุสเพชีตังวสสังขมาให้อติใจอาเสนหุทันติดาทวุติขีอากาศเในสุตติ บทที่สิบบทส่วนมังคลาสุตตังเสวนาจะพาละนังปฏิทานจัตเสวนาอุชาชปรุญิยานังเอตัมคลุมตมังปฏิทูปเสวะสวะโสจารุเพกตันยุตาอัตตาสามาที่นี่จัเอตัมล้มตตมังท้าหุตันจารเป็นนิสันจันินโยสุกคิโตสุภัสตาจวาจาเอตัมล้มตตมังบาตาใสบุญภะนังปุตตะท่าท่าทวทาระหูอนาครลตเจกามันตาเอตัมคมุตตมังหานัจธรรมาริยะจั แต่ตอนนัสังเกตุวท่านว่าเชนี้กี่มนี้เอตทมามังขมุตมังอะตทีวปิปปะมาเชนะันนจะสั่งมั่อะไรว่าจะอเมสุเอตามมุตมังขลาววจะนิวัโตจะสัตตทีจะกันยุตากาเลนะาธรรมว่สันนังเอตัมองขมุตมังขันติจะสวจะตาสรมานั้จะสัสนกกาเลนะสรรมะวาชนานมองขมุตมังทับปจะพังเีจะอไรสั่งจสนาังนิพานิผานสัจกียะจะท่าอตมองขมุตมัง พุทธศาสนาก็มีทิฏัองาาอาสอานาเกปฏิอาศวังคังเขาอิราชังเขมังเอมมตมกหลงปตะตังเอสาติฐานิกาตะวนาสะพันธามลาพิชิตาสะพัธน,นาสถิกัจันติเอเสังตะอังกลังลุมบุตมันติ บ, 22, บทที่สิบสองบทสวดรัตตาเปรตยังกินจีวิตังอิทังวะหัวลังวะสักเสุอวะลังตาณนเปริตังนาคโนสมังอาทิกาตาคเตนะอิธามปิปุเทรัตนังเปริตังเอเตนะเสวะเจนะสวัติโอตุไอยังวิลาขังขวัตังปติตังคะชะยัสอาขาสกัยภูนีสมาหิโตเอตานะทำไมนะาทมบันติกินจิมิธามปิทำเมรัตนังเปริตังเอเตนะเสวะเจนะเสวะิโอตุ ยามพุทธาเศรษฐุบารีวัชชิตมาทินาพระลรกะจะมาหุสมาทินาเตนะสมุนวิชติมีธรรมปีธรรมเมระตนังปณิตังเอเตนะโสอันเตนาสวัสดิ์ทโหตุเยบุคลาอัถาสตังสวัสตาจนตัิเอตานิยุคานิโหติเตพิกเนียยสุตัสราสวากาอิเตสุชินาวะหะบาลานีทัมปีทังเคลระตังปณิตังเอเตนาโสเจนะสวัสดิ์ทโหตุ เยสุปัสสุยตามรรดาสาวที่ทำเห็นฮักกิรามิโนเขาท้ากับยสานะมิเตปฏิปตาปนังอัตมนังวิ่ใคหาลัทธาอุทธันิพุทธิคือชาวธนรอินธรมปีสังเคตตะนังปุนตังเอเตนะสะเจนะสวัติโหตุขีนางปุระนังอวังนาถิสัมบวังจิรันตตาติยาติเกวะวสุมิเตสานาพิชาอุรัาหิเนตตาเยผันติทีลาใจอาลัมติโพอิธัมปิสังเคตตะนังปุนตังเอเตนะสะเจนะสวัติโหตุ บทที então, ่ส erm ิบสามบทสุดธรรมบวชสหสวรรค์อตาเวชิตังไสยโยยาจยางิตอะไปะชาชนอตาดังสสารโพสสารนิจังหะเดตาลีโนเนวาเทือนนะคะถ้าพูดธรมะโลสุภามณะนิตังอาปเชตังกัลิยาพันธะกัจจุโนบทที่สิบสี่บทสวดแก่พุทธลสุตรพนธสิมิตังขอนตาธนตาปัตตาอรหัตตาธรรมมาสมภูชินะเอธาทุมเฮมาอนุสาวรีนามาให้พลัมปลายยามาติกิริยามา ที่ตากสัมพันนิลมาหากตุมานะใครนั้นมาอากาเวลาตะเก็นมานีทานิชกันติยามมาพระลูกตาไปะตยามาสมโนโน่ขั้วญาตาตุมเตตามนาจช่ในยาติอิมธรมะกุะลอิมธรมะสวัสดอิมธมะวิโยคลาหิตาอิมิธรมะสมันตาสมันทินาหิตายสุขายสัมวตติอาศัตตุมเหวะชยธาอาัตุมเหตตาโวะธาเยธาา อิเมมาคุสลัอิเมมาสมัญชาอิเมมาสาวิสวัสตาบิมาสมวันตาสมาธินยแตยสุขัยอัตังขตติอธาตุมเอัอชฌัญญาวิหารยาธติบทที่สิบห้าบทสวดอุปนญญสูตรอุปัญญติชีวิตประมยุงทะลุปัิญตสตรสติตนาอตังอยังพัังกมโนปุญญาณิกายธิเทวิ ปูปปณิยติชีวิตประมัยอางเนรูปปนิราสสิตานาเอตังไรยังวันนี้ไปขับมโนสุขวิสังปเชษีปัจเจียกโคโยธากายสังขยาโมวายจะยาอุทัเตตัสสะตังสัตตาสเวตัสสะสุขยาหติยังชีวมโนวะกัลุติหุยังขมโมขเวรักขติธรรมจาริกขมโมสุจินโนสุขะมาวะตติเอตัสเในสังโฆธรรมยสุจินเนนักูสังขติสังขติธรรมจาริกสเพสังขลายจติ อธาปัญญายาปสติอธิบทีพันติทุกเกสมคโคสวิทยาสเพสังฆาราทุกขชาติอธาปัญญายาปสตินิบันติทุเกใหสมคโคสวิทยาสภธรรมมาสังฆารตติอธาปัญญายาปสติอาธิบเีนิบันติสมคโคสวิทยาบทที่สิบหกอุสมณาราทุกอาปมาธาไม่เกสุติยังอาหุตติกาเอเตทะยายาเบทวีตังคาทะยาปัญญาัง ฮากุงเวฮังสานังแนติปภานิเวทานิจะอาลามุขข่าเจตนายิมนุสสตเตยาในสังคมและตนาเขมังเลตังสมุตมังเลตังคลกรมะสภะทุกขาปุจติโยทุสสะสมัจจาสังฆาจะลาตระนักโตอาจารตลีจาริสามัญปัะทอหญ่ยาประสติทุกขังสมุตประทางสุขสาคารลตะกัมังอริยสัจตะกิังสุขะมังมินังเอตังโสารณะ มังเกมังเอตังลมุตมังเอตังส,งส,สักมานะสภาวะทุกข์ตงจิตปีปุตสุทิสุจเตปุตสุวันเทละกถาอติตังลาเขาเมียปชิากาเกกานักนต,ตังบุคนไม่คว้าความดังสิ่งที่ล่วงแล้วไม่คมนมัวสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาตีทำเพปน,นินันตังปัตออตะอาสานักตัง สิ่ที่ร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันไปแล้วส,ส,สิ่งที่ยังไม่ถึงเคยเป็นนันยังไม่ถึงปัรจุบรรณยะโยธรรมัาตสัตวิปสติอสังหิลังอสังคุปตังตังวิทยาพระมหูเยว่าบุคคลได้เห็นแจ้งในรับยนไม่งอนเงินไม่งอนแขนได้ทำนั้นนนั้ได้บุคคลนั้นเพิ่เลืองทำเรื่องดให้ทุลุบบุบเถอะอาเชวะกิจปะมาตังโวสัญญาปานังสเวยเพิ่งทำข้อเส้ยในเบวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพุ่ง นาหินุสังฆลันเตมหาเซเลเสนาอัมจุนาเพราะความพันเพลิงกำมันจุลาดใหญ่ผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทารายเอวังวิหารลิมตตปิงอัตลาหุมันติตังตังวิพันเตละกาตุนติตันโตอาชิกาเตผู้ชิตตีพระบูรีผู้สงบต้องเนีบุคคลผู้มีปกติอยู่ในทางนี้ว่ามีความเพียรไม่เกิดขานทั้งกังวลละกังคือแล่นั้นว่าผู้มีละดีหนึ่งเจริญด้วยปัตรการนาเซนีแล บทที่18บทสุอภิญญาเปรตวาคถา,าช,าชาลาฉมโหหิฉลังอนัติตาเรามีความเก็บเป็นธรรมดาจะลงโทษความเก่ไปไม่ได้พญาธรรมโหหิพญาติการอนติตาเรามีความจับไข่เป็นธรรมดาเราวคอยขับจับไข่ไม่ได้บร่างธรรมโหหิมุร่างอนติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะลงโทษความตายไปไม่ได้จ่าเพรยเย มานาเปหิมานาพะอว,วินาพอวเราจะเล่าเว้นความเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องอัดภาคจะของของจต้ใจทั้งหลายทาั้งปวงการมานาสม,มุมีรามายาทัยโยโธขามายโยนีกามาพันธุกามาติสันนาเรามีกรรมเป็นของตัวเองมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นที่เกิดเป็นกรรมเป็นผู้ติดต,ตามเรมา,า,า,รม,รามีกรรมเป็นผู้เหงาัสนังกรรมกลงเกลียงสมิกลัลยานนางปะวักกับปังวักตัดทัดหายราทวิสมี เราทากรรมได้ว่าเราเป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทเลยเราต้องได้รับผลกับกรรมนั้นทั้งสุดไปเอว่ามีพี่อภินางปัญญคจุจตังเราทั้งหลายควรพิจะะารณาอย่างนี้ทุกๆุวันเถิดวันที่สิบเก้าเทวตาอุณนเช่นะคาถาทุกกัะบาัเจรินิโขคาพยาปาตาเจรินีพยาสกับปตาเจรินีสภาโหตุสภิปานิโนเอตากวตาจะมีเหตุปัญญามสมาธิพ่อเบเทวะทุกพุทันตุธรระติเทียฐานท่านตุสทายาหิลังลังขันตุสภิชาปนาพิริตาโหตุขจันตุเทวตา พระพุทธนวาวนาพระละตาวันเจกกนจะนังพลังอาราหาันตันนั้นจะชนะละคำให้สัพสู บุตที่ยี่สิบบุสเทวตาป็นเดนนักธาท่านทำไม่ยังมติคาราโห้ธรมเสียเทวตาวิหารสติวิหารนี้ดูไปเคลทีเลแต่หิงตหิงตาทมารานนนาทนจุบุชิตาสทิงกโลเทาเว่ยมทะเลเดละรจามชาจะนกจพิโกสารเมิการธนาปฏิอุสการข้ามาจะเทศนิข้ามาจะอิสราสนับพุตาดจุกิตาโวันตุเตชลาภูชัยเยปีธาสัพอะสังเสชาตาภูวปวาริกานิยานิการธรรมะปฏิเตเตเพทุกขสะกลุสังขยัง ถ้าตูจีนังสตังค์คโมธรรมะเทาจะปุลาสังโฆหตสมมโฆจะอัจยใจอตัอสรสังขเอตสันตูสัตว์ธมระความเพยียรจะนิโน้ทิ้งสัมป,ปันุม,มยมทะทาเมริยปุริตเต วสุที่21่ส่บดวประเด็นนคาถาแปลท่านทำอย่างปฏิคิรานายธนาวเสปุญญาสตาินัาานกกันสะยะนันจักกตานิมีวสัตถ์ทางไยไม่มีสิสุไม่มีประมาณตรงเป็นผู้มีส่วนบุญที่ก้าพเจ้าได้ทำนบัดินี้แต่สัญจาภักดีนหุตุสพัานธาตปามนักา แล้เป็นท่านูดและเป็นท่านูดทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าทำแล้วเมตต์ปิตาทุนาวันตาจาา่าไม่หางมาตาปิตาทะโยคือสุลธรใดที่เป็นผู้หลักมู่งมีคุณมีบรรดาลวิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ตามเป็นจาปิตาว่าอันเอมาชิยโยเพระนโท,ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้ได้เห็นแนสัตวทั้งหลายอืมเป็นกาสันตาสัตติเกโลกัสมิงเตภูมาจัยโยนิกาในมีการต้องอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำหนดสี่วันเจกะตวอากาศสัสว์ลันตาเพราะว่าู้ใด มีขันท่าละขันหนึ่งและขันสีท่องเทีอยู่ในเรืผมน้อยและผมใหญ่ใหญ่ตั้งยี่ปดฐนนมเมอ,อนุโมทันตุเตสยังสัตว์เราดที่ข้าบเจ้ให้ของคุณของเขาพเจ้าแล้วขอตอนตอนนั้นจงอนุนานทันเองเถิดเดกิจจะมังวาาันชนะติเตวานิเสยทางขัตี่เวทายุก็สัตว์เราได้ต้องไม่ทราบกันให้สนบุญของเขาพเจ้าที่ขอเทพทั้งหลายแจ้งกับสนหลานนั้น มายาทินาบุญญานาอนุโมทันตุเหตุนาเพราะความเหตความอนุโมทนาทั้งหลายที่ข้าพาเจ้าให้แล้วสพเพสสตัาสัทาโหตัวเอาเวลาชุดสิิโนขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่ามีเวรจงอยู่เป็นสุขสมเถิดไม่ขับปัญหาจากปะนตุเตสาสเตยตังคูขาและถึงหากกอกเกเสร็จเถิดขอความมังดีของสัตว์นานน้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอะนุภาพแห่งความเพียรน,นะอันนี้ทรงให้การบูชาพระตาตาเจ้าแต่ด้ยวยกัรสะเสัยประสุดมนต์ปร,ประเสริฐประเพณและพระคาถาหลอดน,นี้ขอความสุขสวัสดีจะเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้ทุก ขอให้นจงถูกภัยทั้งปวงว่าพระเจ้าแล้วต้อง้ารขอทางดาวขอเทวดาโดยใดโระอานาในการสัตยาบุสงนละทำนี้เมื่ออนุทนาและเปอดอำนวยขอให้ก่ข้าพเจ้าวตถุมคลพระกิ่งพลียพิณารโดยมสมเด็พยานาสงวนวัตุนิเววิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายใส่สัมตึงขึ้นทังที่ผ่านมาและที่สร้างในอนาคตขอได้เป็นอานุภาพแห่งพรหมลิลและมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสดเยศักดิ์สิทธิ์กันโดยเถราทุ